สวัสดีครับ ช่องบักกุ้งสวัสดีครับ วันนี้ผมได้รับเครื่องนะครับ มีอาการเสียนะครับ รุ่นที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็น Harman Kardon OnyxStudio 3 นะครับ วันนี้ช่างกุ้งได้รับเครื่องที่ลูกค้าส่งมานะครับเบื้องต้นจากอาการที่เจอนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ เปิดเครื่องไม่ติด เปิดเครื่องไม่ติดเลยนะครับ แต่ถ้าเสียบแบตนะครับ เสียบแบตเข้าไปนะครับ แล้วเราลองเปิดดูนะครับ เปิดติดนะครับ แต่ไฟสถานะชาร์จนะครับ ไม่โชว์นะครับ ไม่แสดงเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อาการนี้เกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวไล่ระบบแบตกันนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ แบตเสียไหม BMS เสียไหมแล้วก็ระบบชาร์จเป็นปกติไหมนะครับ ลองเอาแบตก้อนใหม่เข้าไปเสียบแล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ แต่ตอนนี้คือไฟไม่ขึ้น ไฟไม่กระพริบเลยนะครับ แต่เปิดเครื่องติดโดยเสียบปลั๊กนะครับแต่ถ้าผมเอาปลั๊กออกก็คือดับเลย เห็นไหมครับ นี่คืออาการที่ผมเจอนะครับ แล้วเรามาแกะเครื่องกันเลยครับ โอเคครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ ฝุ่นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดให้แป๊บนึงครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ทำความสะอาดให้ก่อนนะครับ อันดับแรกเลย ก็เดี๋ยวเรามา เอาหมุดออกนะครับ เอาจุกยางออก นี้อย่ากดแรงนะครับ ระวังขามันหักนะครับ ตรงนี้ครับขามันหักง่ายนะครับรุ่นนี้ มันจะเริ่มกรอบแล้วครับ เพราะว่ามันหลายปีครับ ขาหักก็หาอะไรไม่ได้แล้วครับ ต้องระวังนะครับ อย่าทำหล่นเด็ดขาดนะครับรุ่นนี้ แทบไม่มีขารองแล้วครับ โอเค เปิดดูก่อนครับ แล้วก็เปิดนี่ออกมาครับ ชึบ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับ เดี๋ยวเอาแบตออกมาเช็คก่อนเลยครับ อันดับแรกนะครับ จะเช็คระบบชาร์จ เช็คแบตนิดนึงนะครับ เอาแบตออกมาครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแบตออกมาก่อนเลยครับ อันดับแรกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมา test ด้วยครับ ส่วนอันนี้เอาไว้ครับ แยกไว้ก่อน นี้อันดับแรกครับ ผมเช็คแบตก่อนเลยครับ แบตเป็นยังไงนะครับ 0 โวลต์ครับผม เห็นไหมครับ แบต 0 โวลต์นะครับ แบตไม่มีไฟเลยครับ ไม่มีไฟเลย เห็นไหมครับ พอไม่มีไฟเดี๋ยวผมจะไปเช็ค BMS นะครับว่าตัว NTC เสียด้วยไหมนะครับ เดี๋ยวปรับไปที่ย่านวัดโอห์มครับเดี๋ยวเช็ค NTC นิดนึงนะครับ NTC 6.1K นะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะครับตรงนี้ไม่ขาดนะครับแต่ว่าแบตมา0 โวลต์แน่นอน แป๊บนึงนะครับ แรงดันนะครับไม่มีเลยนะครับไม่มีแรงดันมาเลยนะครับ0มิลลิโวลต์นะครับ ต้นแบตไม่มีแน่ๆนะครับตัวนี้เสียนะครับเสียแน่นอนครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาแบตตัว test นะครับเข้าไป test เปิดดูก่อนนะครับแบตตัว test เนี่ยดูนะครับ แบตตัว test นะมีไฟ4โวลต์นะครับเดี๋ยวเอาไปเปิดเครื่อง test นิดนึงนะครับ ปึ๊บผมจะเสียบ test เข้าไปแล้วนะครับ มีไฟนะครับเมื่อสักครู่มันไม่มีนะครับเดี๋ยวเราเสียบเข้าไป test เลย เปิดติดครับ เปิดติดนะครับ ตอนนี้พอใส่แบตก้อนใหม่เข้าไปติดเลยนะครับ คราวนี้เมื่อสักครู่ตอนต้นคลิปนะครับเราเจอว่าไฟมันไม่ชาร์จ พอไฟไม่ชาร์จนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาที่ชาร์จมาเสียบดูก่อนนะครับเพื่อ test ว่ามันชาร์จเข้าไหมถ้าเปลี่ยนแบตลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตต่อที่ชาร์จเข้าแล้วก็เดี๋ยวผม test ชาร์จให้ดูครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราเสียบที่ชาร์จเข้านะครับ ชาร์จของลูกค้านะครับ เห็นไหมครับเห็นไฟกระพริบไหม แสดงว่า ระบบชาร์จไม่ได้เสียหายนะครับไม่ได้เสียนะครับที่มันตัดระบบชาร์จไปเพราะว่าแบตมันไม่มีไฟนะครับเพราะแบตไม่มีไฟ ระบบ safety ของเครื่องก็จะทำงานนะครับไม่ให้ใช้แบตเข้าไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเพื่อเป็นการ confirm นะครับเดี๋ยวผมจะ ต่อตัวมิเตอร์นะครับเข้าไปดูว่า ไฟมีการชาร์จเข้ามาจริงๆไหมนะครับ เดี๋ยวผมเสียบมิเตอร์เข้าไป ไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวหาเสียบที่แน่นๆก่อนนะครับเดี๋ยวมันหลุดนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวเลขนะครับมันขึ้นมาไหมนะครับ ถ้ามันขึ้นมา 4.19 แล้วตัวเลขตัวหลังเนี่ย กระดกขึ้นนะครับแสดงว่ามันมานะครับ คือตอนนี้มันจะเต็มแล้วครับจริงอ่ะมันจะเต็มแล้วมันก็จะขึ้นยากนิดนึงนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยระบบชาร์จมันทำงานครับเห็นไหมเห็นไฟกระพริบไหม แต่พอมันใกล้จะเต็มเห็นไหมครับ 4.19 เนี่ยมันใกล้จะเต็มแล้วมันก็จะปล่อยกระแสแบบเป็นช่วงๆเป็นพักๆครับปล่อยเป็น เห็นไหมครับมันกระดกขึ้นมาแล้วเห็นไหมมันจะค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นมันจะไม่พอมันใกล้จะเต็มคือมันค่อยๆปล่อยกระแสเป็นจังหวะนะครับเวลาระบบชาร์จนะครับมันจะไม่ยิงมาเป็นยาวๆเหมือนกับตอนที่แบตยังไม่เต็มนะครับพอแบตมันใกล้จะเต็มมันจะค่อยๆปล่อยเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะกระเตื้องขึ้นทีนิดทีนิด ตอนนี้ผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าเห็นไหมมันขึ้นมาแล้ว นะครับแรงดันมันขึ้นมาแล้วไฟมันปล่อยนะครับ เดี๋ยว confirm อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเอามิเตอร์ไปจิ้มที่ charger นะครับจุดที่มันปล่อยไฟออกมานะครับว่าไฟมาจริงไหมนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ โอเคครับ ไฟมาครับ 4.8 โวลต์นะครับ แสดงว่าระบบชาร์จปกตินะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ไฟมาแล้วนะครับ ผมเช็คชัวร์แล้วว่า ระบบชาร์จไม่ได้เสียหาย คราวนี้เราจะเปลี่ยนแบตเข้าไปแทนเลยนะครับ เพราะว่าไล่ตรงนี้แล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะครับ ระบบชาร์จทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องดูอีกทีหนึงครับ เห็นไหมเปิดได้นะครับ ปิดปกตินะครับ เดี๋ยวผมถอดที่ชาร์จแล้วครับ โอเค ถอดที่ชาร์จเสร็จ เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเลยครับเครื่องนี้ลูกค้าให้ใส่แบตขนาด 14,000 มิลลิแอมป์นะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยน อันนี้เป็นแค่ชุด test นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แบต 14,000 มิลลิแอมป์นะครับ ไปให้ลูกค้านะครับ แบต 14,000 มิลลิแอมป์นะครับ เป็นรุ่นที่ผมประกอบนะครับ ให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะหุ้มในลักษณะประมาณนี้นะครับ ในนี้มีแบตอยู่ 2 ก้อนนะครับ ขนานกันอยู่นะครับ 14,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะติด 3M บริเวณนี้ แล้วก็จะทำการประกอบเข้าบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเวลาผมติดหน้าตามันจะออกประมาณไหนนะครับ ก่อนที่จะประกอบกลับให้ลูกค้าครับผม ความชัวร์นะครับ ก่อนที่ผมจะประกอบนะครับ ผมจะเอาแบบนี้เข้าไป test ก่อนนะครับ ให้ลูกค้าก่อนนะครับ ว่ามันสามารถทำงานได้เป็นปกติไหม เดี๋ยวเสียบแบตเข้าไปนะครับอันนี้เป็นแบตปลั๊กตรงนะครับ เปิดเครื่องได้เป็นปกตินะครับ เห็นไหมครับ โอเค คราวนี้เราก็ติดตั้งได้เลยครับ เราเช็คแบตละทำงานได้ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นแบตที่ผมติดตั้งลงไปนะครับ นี่ครับ มันจะวางงี้นะครับ ตรงนี้จะติดกาว 3M แล้วก็รองด้วย primer นะครับ จะเหนียวมากนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ เดี๋ยวผมตรงนี้นะครับ ก็จะอุดรูด้วยเทปนะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้กลับไปนะครับ โดยช่องแบตเก่าเราจะไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็จะหมุนกลับ ประกอบกับให้สนิทนะครับ ไม่หมุนมันจะมีลมรั่วนะครับ เพราะฉะนั้นจะขันตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็ประกอบเสร็จนะครับ แล้วก็ ประกอบกลับได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ step แรกนะครับ ให้เราใส่สายแพรตรงนี้กลับไปก่อนนะครับซ็อกเก็ตเยอะๆเนี่ยอันดับแบตให้ไปใส่อันดับสุดท้ายก่อนที่จะประกอบนะครับ กันความผิดพลาดนะครับ โอเค จากนั้นเราค่อยเอาแบตนะครับ แบตมาสวมตรงนี้นะครับ อึ๊บ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็จัดวางให้ลงล็อกแล้วก็หมุนกลับไปเลยครับ แล้วก็หาล็อกของมันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ประกบกลับไปเลยครับนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คระบบนะครับ โดยจะใช้มือกด passive นะครับ ถ้ามันเด้งตามมือผมแสดงว่าไม่รั่วนะครับ เห็นไหม อันนี้ผมกดไว้นะครับ อันนี้คือสนิทแล้วนะครับ แสดงว่า เราประกอบได้สนิทนะครับ ไม่มีระบบรั่วออกมานะครับเปิดเครื่องดูครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ชาร์จครับ ที่ชาร์จออกมาเป็นไงนะครับ ชาร์จเป็นปกตินะครับ ไฟกระพริบแล้ว โอเคครับ อันนี้ไม่มีอะไรน่าตกใจนะครับ เป็นแค่แบตเตอรี่มันเสื่อมนะครับ ตรงนี้เหลือ 0 โวลต์เลย มันทำให้ระบบชาร์จไม่ทำงานนะครับ เนื่องจากเขาตัดระบบออกไปนะครับ เครื่องมันตัดระบบออกไปไม่ให้ชาร์จนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้ลูกค้า แล้วก็เตรียมส่งกลับครับ เดี๋ยวผมจะขัดตรงนี้ให้นะครับ เนื่องจากเห็นไหม มันจะมีคราบเหนียวและความสกปรกนะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดเสร็จเรามาดูกันครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผมก็จะทำการซักตัวผ้าให้ลูกค้านะครับ ตามสไตล์ช่างกุ้ง แล้วก็จะทำความสะอาดด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้การชาร์จเป็นปกตินะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะส่งเครื่องกลับหาลูกค้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องบักกุ้งครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ